อีซูซุจัดประกวดภาพวาดดิจิทัลในโครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินหน้าสนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่ ในการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดดิจิทัล โครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศ ชิงทุนการศึกษารวม ห้าแสน บาท ในหัวข้อที่กำหนดขึ้นมาใหม่ ไทยช่วยไทย ก้าวไปด้วยกัน เป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศ ซึ่งน้องๆทุกคนก็แสดงผลงานได้อย่างโดดเด่น มีเอกลักษณ์ และสะท้อนถึงการตีความตามหัวข้อที่กำหนดได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
で、今回のですね、決勝ラウンド、今日の決勝ラウンドにはですね、それぞれのカテゴリーでじゅうにんずつ、合計にじゅうにんの方に参加をしていただいています。
สำหรับโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์รอบแรก มีนักเรียนเข้าแข่งขันทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ และท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้คัดเลือกนักเรียนแต่ละระดับชั้น ระดับละ สิบ คน รวมทั้งหมด ยี่สิบ คนสำหรับรอบชิงชนะเลิศค่ะ
えーとですね、今回あのにじゅうにん、えー、参加いただいた方全員にまあ賞金を賞品を用意しておりまして、えーとまず、えーと、それぞれのカテゴリーで、えー、その優勝の方にはですね、ごまんバーツ。
สำหรับรางวัลนะคะ จะมีให้ทุกคนเป็นเงินสดสำหรับนักเรียนที่เข้ารอบชิงชนะเลิศทั้ง ยี่สิบ คน โดยผู้ชนะเลิศแต่ละระดับจะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับ สามหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับสองได้รับ สองหมื่น บาท และรางวัลชมเชยอีกสำหรับนักเรียนที่เหลือทั้งหมดนะคะ รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้สถานศึกษาต้นสังกัดของนักเรียนแต่ละคนจะได้รับเงินสนับสนุนการศึกษา สองหมื่น บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนค่ะ นักเรียนที่เข้าแข่งขันทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนั้นจะมีรางวัลพิเศษ คือรางวัล Popular Vote นะคะ อีก สิบ รางวัล ระดับชั้นละ ห้า รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท แล้วเรายังมีรางวัลพิเศษสุดๆ คือ Content Creator สำหรับนักเรียนที่สามารถทำคลิปที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ลงในแพลตฟอร์ม TikTok เกี่ยวกับกิจกรรมของโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์หรือผลงานของตนเอง จะมีรางวัลอีก สิบ รางวัล รางวัลละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครับสำหรับปีนี้นะครับพัฒนาการของนักเรียนที่ส่งผลงานมาเนี่ยอันแรกก็คือจำนวนเนี่ยมีเยอะขึ้นนะครับสิ่งที่โดดเด่นก็คือว่านักเรียนที่เข้ารอบเนี่ยมีผลงานที่มีความเป็นตัวตนชัดเจนนะครับแล้วก็องค์ประกอบที่เขาได้สื่อสารเนี่ยก็มีความโดดเด่นแล้วก็สร้างความแตกต่างซึ่งสอดคล้องกับหัวข้อของทางอีซูซุที่ได้ส่งหัวข้อประกวดไปในครั้งนี้ด้วยครับ
อันดับแรกคือเราเห็นว่าผู้สมัครเกือบทุกคนนะครับ มีความคุ้นเคยกับอุปกรณ์นี้มากขึ้น กว่าปีที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่าเทคนิค digital art เนี่ยนะครับหรือว่าใช้ iPad วาดรูปเนี่ยเด็กๆคุ้นเคยมากขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจในเทคนิคมากขึ้น คราวนี้ มันก็จะยากขึ้นสำหรับกรรมการในการตัดสิน เพราะว่าผลงานจะมีลักษณะใกล้เคียงกัน งั้นการตัดสินของเราก็เลยเลือกไปที่ผลงานที่มีความแตกต่าง โดดเด่นในทางศิลปะ แล้วก็อาจจะเทคนิควิธีการอาจจะไม่ได้ดูจะมีความสามารถเท่าเทียมกันนะครับ ก็จะดูที่แนวความคิดเป็นหลัก
คัดเลือกที่ผ่านมานะฮะมีผลงานของน้องๆที่ส่งเข้ามากว่า ห้าร้อย ชิ้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันทั้งเรื่องของไอเดียความคิดเทคนิควิธีการแต่มีส่วนหนึ่งที่สะท้อนออกมาได้เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือสิ่งที่น้องๆพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่ทั้งตัวเองเป็นผู้ได้รับผลกระทบและสิ่งที่คาดหวังอยากให้สังคมตระหนักถึงผลกระทบจากการใช้สื่อหรือก่อนที่จะโพสต์สื่อออกไปอันนี้เห็นประเด็นได้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของสไตล์หรือว่าเทคนิควิธีการวาดที่บ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะเฉพาะของนักศึกษาหรือนักเรียนที่ทำมาเนี่ยมีความโดดเด่นกว่าปีที่ผ่านๆมาอาจจะเพราะว่ามีความชำนาญในเรื่องของการใช้เครื่องมือทาง digital art เนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ